ในสัปดาห์นี้ครับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่น่าสนใจและต้องติดตามโดยเฉพาะนักลงทุนทองคำและคู่สกุลเงินครับ นั่นก็คือตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่สะท้อนจากตัวเลข C P I Consumer Price Index นะครับรอบนี้ครับ รายงานตัวเลข C P I year on year นะครับคาดการณ์ว่าเดิมนะฮะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์จะลดลงเหลือระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมีโอกาสด้วยทุกครั้งที่ผมพูดถึงการ forecast ตัวเลข กลุ่มเงินเฟ้อสหรัฐก็มักจะเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันของเดือนที่ผ่านมา และอย่างที่ทราบกันดีว่าราคาน้ำมันในเดือนที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องและแตะระดับที่ หกสิบ กว่าเหรียญด้วย หากเทียบเรื่องของราคาน้ำมันและอัตราเงินเฟ้อสหรัฐ รอบนี้ครับราคาน้ำมันปรับตัวย่อลงอัตราเงินเฟ้อเขาคาดการณ์ไว้แล้วนะว่าจะลดลงเหลือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสครับที่จะปรับลดลง ต่ำกว่า สองจุดเก้า หรือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นครับเราพอทราบล่วงหน้าแล้วนะฮะว่าแนวโน้มของอัตราเงินเฟ้อสหรัฐจะเป็นยังไง ประเด็นก็คือเฟดจะมีมุมมองต่อนโยบายอัตรา ดอกเบี้ย หรือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างไรต้องติดตามต่อครับ